ค่ะวันนี้นำชมว่านเพชรหึงหรือว่านหางช้างนะคะกอนี้อายุได้7 ปีแล้วนะคะ ลักษณะก็จะมีก้านหลายก้านอยู่นะคะแล้วก็ปีนี้เขาก็จะได้ดอกออกมา3ช่อนะคะอายุ7 ปีเริ่มมีดอกตอนอายุได้5 ปีค่ะก็จะได้ดอกปีละ3ช่อนะคะปีนี้มีนี่นะน้องเล็กของช่อยังอยู่นี้ค่ะนะคะ แล้วก็ช่อใหญ่2ช่อก็จะใกล้เคียงกันนะคะใกล้เคียงกัน2ช่อนะคะ แต่บานคือ ช่อที่1เริ่มบานแล้วนะคะช่อที่1เริ่มบานได้7 วันแล้วค่ะนะคะ จากการเลี้ยงมานะคะสังเกตมา2 ปีนะคะ ก็พบว่าว่านเพชรหึงเนี่ยเขาจะมีติดผลนะคะติดผล ผลเขาข้างในนั้นก็จะมีเกสร แล้วสังเกตได้ว่าใน1ก้านดอกนี้นะคะไม่ได้ติด ไม่ได้ ทุกดอกเนี่ยไม่ได้ติดผล ทุกดอกนะคะแล้วเราจะสังเกตได้อย่างไรว่าดอกไหนติดผลนะคะเรามาสังเกตกันค่ะ นี่คือดอกแรกที่บานนะคะดอกนี้นะคะสามารถทำเนาได้ว่า จะไม่ติดนะคะเพราะว่าเป็นดอกที่ไม่สมบูรณ์นะคะเห็นได้ว่าถ้าดอกที่เขาติดผลนะคะมีดอกไหนเอ่ยนะคะ ดอกนี้ค่ะ ดอกนี้ชัวร์เลยว่าติดผลนะคะ สังเกตอย่างไรสังเกตในส่วนของเกสรนะคะถ้าดอกที่ติดผลเนี่ยเหมือนปีแล้วจะเห็นได้ว่าเกสรเขาจะมีเกสรตัวเมียอยู่นั้นแล้วก็น่าจะมีส่วนนี้จะเป็นตัวของเกสรตัวผู้นะคะดอกก็จะสมบูรณ์และสวยงามมากนะคะ ดอกนี้ก็จะได้นะคะ ดอกนี้ก็จะได้เช่นเดียวกันที่บานมารอบนี้นะคะ ดอกที่1นะคะดอกที่2ดอกที่3ดอกที่3เนี่ยเราคาดเดาได้ว่าเราจะได้ผลนะคะผลของดอกว่านเพชรหึง ดอกที่4ก็คงจะไม่ได้นะคะดอกที่5โอ้ น้องน้อยดอกที่5ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนดอกที่6ยังไม่บานนะคะตอนนี้บานได้แล้ว5ดอกนะคะ แล้วสังเกตผลตอนไหนผลของเขาจะเกิดก็คือเมื่อดอกเขาแห้งไปเนี่ยกระเปาะส่วนนี้นะคะกระเปาะส่วนนี้นิดนึงนะคะกระเปาะส่วนนี้ค่ะก็จะเติบโตขึ้นนะคะเป็นนี่คือเป็นฐานของดอกก็จะเติบโตเป็นผลต่อไปนะคะในส่วนนี้แล้วก็ในผลนั้นก็จะมีขนาดใหญ่แล้วก็เกาะอยู่ที่ก้านนี้แล้วก็แก่ ดอกแก่แล้วก็จะมีเกสรอยู่ด้านในนะคะเกสรก็จะเป็นฝุ่นละอองเล็กๆเล็กๆนะคะในส่วนนี้ค่ะฉะนั้น ในช่อที่1นะคะ เราก็จะได้ผลของเขาไม่ต่ำกว่า 3 ผลนะคะ ตอนนี้โชว์ได้แล้ว 2 ผล อีกหลายดอกยังไม่บานก็คาดเดาว่าคงจะได้อีกหลายผล ที่ผ่านมาเลี้ยงมา 2 ปีเนี่ย 1 ก้านจะได้ประมาณ 3-5 ผลนะคะ ก็รอดูว่าก้านที่ 1 นะคะ บานก่อนเนี่ยจะได้กี่ผลนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถมาติดต่อไว้ล่วงหน้าได้เลยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นำชมแค่นี้นะคะ ในส่วนของว่านหางช้างหรือว่านเพชรหึง ดอกบานและสวยงามเป็นแบบนี้